เพื่อนช่วยดูหน่อยว่ามันเห็ดอะไร เยอะเลยอย่างเงี้ย กินได้ไหม เนี่ย เยอะเลยนะ เดี๋ยวมีอีกอีกฝั่งนู้นนะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันเห็ดอะไรอะ เต็มเลย เนี่ย เนี่ยดอกตูมๆดอก เยอะเลย กินได้ไหมเพื่อนๆถ้ากินได้จะเก็บนะมันเยอะมากอ่ะนี่ นี่ เนี่ย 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 เยอะเลย เยอะมากๆเนี่ย เนี่ย แล้วก็นี่อีก เยอะเลยนะเห็ดอย่างเงี้ย เนี่ย เต็มเลย นี่ กินได้ไหม สวัสดีค่ะวันนี้มาป่านะคะ มาหาเห็ดค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราไม่เคยเห็นนะคะตั้งใจจะมาหาเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะเห็ดขม เห็ดยูคาน่ะแล้วก็เห็ดปวกค่ะ ไม่รู้ ป่านี้จะมีหรือเปล่า แต่ฝนเขาตก ชุกไงความชื้นมันได้แต่เชื้อก่อนหน้านี้ไม่รู้เขามีหรือเปล่า มาเปิด มาเปิดโลกกระทัดป่านี้ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เนี่ยมันมีแต่เห็ดที่ที่ให้ดูก่อนหน้าเยอะเลย เราก็ไม่กล้าหรอก แต่เดี๋ยวจะไปหาป้าคนที่เขามี มีบ้านอยู่ใกล้ๆป่าเดี๋ยวจะไปหาป้าคนนั้น นะแกบอกว่าแกเก็บได้ทุกเช้าเลย เออ ไม่รู้คุยจริงหรือเท็จ แล้วตอนนี้ฝนตกติดต่อกันด้วย น่าจะมี แต่ตอนนี้เราเห็นแต่เห็ดที่เราไม่เคย รู้จักนะ ดังนั้นคิดว่าคงไม่มีเห็ด ที่เราตั้งใจจะมาหาหรอก โอเคเราไปหาป้าคนนั้นดีกว่า ขับรถประมาณห้านาที ขับรถห้านาทีก็ถึงบ้านป้า คนที่เขาเคยขายส้มตำซาเล้ง ไม่รู้แกอยู่หรือเปล่านะ โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าได้ไปหาก็ อาจจะได้ถ่ายคลิป มาให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ ประมาณ